ส่องสิบตี๋สิบหมวย สวยหล่อรวยโกยทรัพย์ปังทั้งปี ตรุษจีน สองพันยี่สิบสอง วันนี้รวมซุปตาคนดังตี๋หมวยสุดฮอตมาฝากกันจ้า บอกเลยว่าปังทั้งตี๋มังมีทุกหมวยเลยก็ว่าได้ เรียกว่างานในวงการบันเทิงฮอตมาก สดใสและซาบซ่า โกยทรัพย์กันสนั่นวงการไปเลย มีใครกันบ้าง สิบตี๋สิบหมวยรวยทรัพย์ไปส่องกันเลยจ้า หนึ่งวินเมธวิน โอภาสเอี่ยมขจร หนุ่มตี๋ยิ้มตาสระอีคู่จิ้นของไบร์ทผู้พิชิตใจแฟนคลับโด่งดังทั้งซีรีส์ทั้งพรีเซนเตอร์แน่นมากจ้า สอง หยินอานันท์พระเอกซีรีส์วายคู่จิ้นกับวอวรรณรัตน์แฟนคลับ support แน่นหนุ่มหยินขวัญใจแฟนๆตัวจริง สาม กันกันตถาวร พิธีกรสามีแห่งชาติ ขวัญใจของใครหลายคน ตี๋อินเตอร์ ที่ฮอตระเบิดในงานพิธีกรไปแล้ว สี่ หมอเหน่งสรัน พระเอกเลือดใหม่ของช่องวัน สามสิบเอ็ด หน้าตี๋ดีกรีสัตวแพทย์ที่กำลังโลดแล่นในสายละคร ห้า ทอยปฐมพงศ์พระเอกหน้าตี๋ลุคอบอุ่นละมุนเล่นได้ทุกบท ขึ้นแทนพระเอกเต็มตัวไปแล้ว หก อเล็กธีรเดช พระเอกหน้าตี๋ของช่องสามละครเพียบ แถมหัวใจก็สีชมพูกับโบมลดาไปแล้ว เจ็ด เจเจ กฤษณภูมิ หนุ่มหน้าตาดี หน้าตี๋มีเสน่ห์ทั้งงานอิสระและงานซีรีส์แน่น น่าจับตามองกับการก้าวออกมาเป็นนักแสดงอิสระในปีนี้ แปด ต่อธนภพ พระเอกละครและพระเอกซีรีส์สุดฮอต ฝีมือการแสดงไม่ธรรมดา มือล่ารางวัล ปีนี้มีผลงานละครฟอร์มยักษ์กับทางช่องวัน สามสิบเอ็ด อีกครั้งด้วย เก้า เจมส์มา พระเอกหน้าตี๋นิสัยละมุน ขวัญใจสาวๆ นิสัยเรียบง่าย ไม่หวือหวาแต่น่ารัก สิบ ตรงตรงหวานใจของเบสรักวนี งานล้นรักราบลื่น ฮอตตลอดปี ปังทุกเรื่องในเวลานี้ ด้านฝ่ายหญิงบอกเลยว่าหมวยฮอตและโดดเด่นในวงการบันเทิงมาโดยตลอด เป็นหมวยแซบของวงการบันเทิงเลยทีเดียว สิบ หมวยสุดปังมีดังนี้ หนึ่ง ต้าเหนิงกัญญวีสองเมือง หวานใจของเจเจกฤษณภูมิ เป็นนักแสดงอิสระ ที่มีทั้งงานซีรีส์และงานเดินแบบ ถ่ายแบบแน่นตลอดทั้งปี หมวยอินเตอร์คนนี้แจ่มจริง สอง ออมสุชามานะยิ่ง นางเอกสาวหน้าเด็กตัวเล็กหน้าหมวย ขวัญใจแฟนๆ ทั้งไทยและจีน คนนี้งานชุกตลอดทั้งปี แถมความรักก็แฮปปี้อีกด้วย สาม เมพิชนาสาขากร เจ้าของฉายา ซูชิเมืองไทย หน้าหมวยรวยความแซ่บ อยู่ในวงการมานาน เป็นหมวยที่สดใสเซ็กซี่ไม่มีตก สี่ แก้วจริญญา หมวยลุคสดใส นางเอกผู้สละโสดแล้ว ยังคงความน่ารักในแบบแก้ว หมวยเก๋อีกคนของวงการบันเทิง ทั้งเรื่องแฟชั่นและงานแสดง ห้า เกรซกาญจน์เกล้าด้วยเสียงกล้า หมวยแจ่มเวอร์ทั้งผิวทั้งงานแสดง และความสามารถออร่ามาเต็มสำหรับสาวคนนี้ หก ทิสาวริธิสา นางเอกสาวหน้าหมวยของช่องเจ็ด ลุคสดใสน่ามอง ผ่องมากสำหรับนางเอกคนนี้ เจ็ด คริสหอวัง ดารานักแสดงนางแบบสาวมากความสามารถ อายุเป็นเพียงตัวเลข เพราะคนนี้งานฮอตตลอด เป็นหมวยแซ่บอีกคนที่กระแสไม่เคยตก แปด ปอย ตรีชฎา สาวประเภทสองที่สวยระดับโลก น่ารัก หมวยและสวยจนเข้าตา มีงานทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศ เก้า ปันปันสุทัศตาอุดมศิลป์ นางเอกและนักแสดงสาวผู้มีผิวออร่าและผลงานตลอดทั้งปี งานดีรักแฮปปี้และรวยมาก สิบ ก้อยอรัญชพร โภคินภากร สาวมากความสามารถทั้งเขียนบท งานแสดงและงานยูทูบเบอร์ครบเครื่อง หมวยเก่งตัวจริงหวานใจนิกกี้ณฉัตรปังมากในปีนี้